สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับเนที่ช่องโปรโมชั่น Ford by เนค่ะ เนอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะเนมี Next Gen Ranger Raptor ค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 210 แรงม้าค่ะ มาพร้อมเกียร์ e-shifter นะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้ามาพร้อมกับระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วยนั่นเองค่ะสำหรับในรุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องดีเซลเนาะเรามาดูกันค่ะว่าชุดแต่งนะคะ ในรุ่นนี้เราใส่อะไรกันบ้างนะคะ วันนี้นะคะในตัวนี้เนี่ยเป็นสีเทานะคะ ซึ่งสีเทานี้ราคาจะบวกเพิ่มมา 10,000 บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ กระจังหน้าเขาจะเป็นกระจังหน้าเดิมของเจ้าตัว Raptor ของเขามาเลย มาพร้อมกับการเปลี่ยนจัดทรงใหม่นะคะ เป็นตัวกันชนหน้าเป็นของ Hammer นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเปลี่ยนใหม่นะคะ ของเขาจะเป็นการ ดีไซน์ออกแบบชุด Hammer มาค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเขาจะมาเป็นไฟหน้าแบบ matrix แบบ LED นะคะ ตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบช่วย เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินั่นเองค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ 2,000 เนี่ยเขาจะเป็นเกียร์ 10 สปีดนะคะ มาพร้อมเกียร์ e-shifter เนาะ มีระบบ ช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ มีกล้อง 360 องศามาให้นะคะ ในรุ่นนี้นะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ อันนี้จะมาติดตั้งจากโรงงานนะคะ จะเป็นคิ้วล้อค่ะ คิ้วล้อของเขาจะเป็นสีกาไฟนะ เป็นสีกาไฟที่เป็นงานมีเมทัลลิกมาด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็มาพร้อมครีบระบายความร้อนตรงนี้ด้วยนะคะ ด้านบนฝากระโปรงเขาก็มีจุดครีบระบายความร้อนมาให้ด้วยนะคะ เป็นสีกาไฟมาด้วยนั่นเองค่ะ นั่นเลย นี่เลยค่ะ ดีไซน์ออกแบบมาค่อนข้างลงตัวแล้วก็สวยงามมาก ๆ เลยค่ะสำหรับเจ้า Next Gen Ranger Raptor ที่ทุกคนจะต้องมีติดบ้านไว้นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ในส่วนของตัว ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กของเราเนี่ยจะใส่เป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะคะ ซึ่งเป็นยาง BF Goodrich นะคะ นี่เลยค่ะ สำหรับเจ้าตัวปีกนกนะคะ จะเป็นของ โช้คนะคะ ในรุ่น Raptor เนี่ยที่เขาจะเป็นจุดเด่นของเขาจะเป็นโช้คเป็นของ Fox นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ยเขาก็จะเป็นช่วงล่างแบบวัดลิงนะคะ เป็นช่วงล่างของตัว Everest นะคะ ในรุ่นนี้ของเราจะไม่มีแหนบนะคะ ใส่ติดตั้งมาพร้อมโช้คอัพของตัว Fox นั่นเองค่ะ ซึ่งให้การเกาะตัวแล้วก็นิ่มนวลแล้วก็ การทรงตัวค่อนข้างโอเคนะคะ เกาะถนนดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ให้การขับขี่แบบนุ่มนวลนะคะ สไตล์รถเก๋งเลยทีเดียวค่ะสำหรับเจ้าตัว Ranger Raptor คันนี้นะคะ ที่แตกต่างจากรถกระบะทั่วไปนะคะ แล้วก็ราคาก็จะสูงกว่ารถกระบะทั่วไปนะคะ ของเขาจะมีข้อดีค่อนข้างที่โอเคเลยทีเดียวค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ ดูอยู่นะคะ ก็สามารถกดสั่งซื้อมาได้เลยนะคะ ตอนนี้มีรถพร้อมส่งมอบนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อมาได้เลยสำหรับตัว roll bar ด้านบนนี้นะคะ เราก็จะใส่เป็นตัว roll bar ตะแกรงนะคะ ซึ่งจะเป็นของ Hamer นั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ก็ใส่เป็นตัว ชุด Hamer นะคะ จะเป็นกันชนท้ายนะคะ เป็นชนท้ายกันชนท้ายรุ่นนี้ก็จะมีไฟมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้แล้วก็มาพร้อมห่วงนะคะโอเมก้าสีแดงตรงนี้นะคะ จะเป็นของแท้ของ Hamer เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ของเขาเนี่ยตัวลากรถเนี่ยเขาก็จะมีมาให้อยู่แล้วนะคะ มีไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้นะคะสำหรับตัวโลโก้ Ford นะคะ ด้านท้ายตรงนี้เขาจะมีตัว ตอนนี้จะเป็นกล้องนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Ranger Raptor ของเราตรงนี้ด้วยนั่นเองค่ะ มาดูรอบๆคันกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเนพาชมภายในรถคันนี้กันนะคะ ภายในห้องโดยสารของเขานี่ก็กว้างนะ นี่ค่ะ เรามาดูอันนี้ 1,769,000 บาทนะคะ ฟังก์ชันครบครันนะคะ สะดวกสบายนุ่มนวลขับขี่ปลอดภัยเดินทางแบบทุกเส้นทางค่อนข้างที่จะ ขับโอเคมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ใช้อยู่นะคะ ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าจะแนะนำในตัวนี้กันซะส่วนใหญ่เนาะมาดูภายในรถกันนะ ค่ะคันนี้ของเขานะคะ Raptor เนี่ยเราจะดีไซน์ออกแบบเป็นตัว ครีบตรงนี้นะคะ จะเป็นสีแดงแบบนี้เนาะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ กระจกตัดแสงอัตโนมัติ แล้วบนพวงมาลัยเนี่ยเขาก็จะมีพวงมาลัยแบบ paddle shift ด้วยนะคะ พวงมาลัย paddle shift ปรับเกียร์บนพวงมาลัยได้นะคะ แล้วก็จะมีโหมดการขับขี่นะคะ โหมดการขับขี่ทั้งหมด 6 โหมดนะคะ อ่ะไม่ใช่ดิ มี 8 โหมดนะคะ ในรุ่น Raptor ของเราเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว Raptor เดี๋ยวนะคะ กดโหมด ปกติ นี่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอเนี่ย หน้าจอเขาจะเป็นหน้าจอ Sync 4A นะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ดูกล้อง 360 องศาได้นะคะ สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass นะคะ สามารถสั่งสตาร์ทรถผ่าน มือถือได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ ในส่วนของโหมดการขับขี่ของเจ้า Raptor นะคะ เขาจะมีโหมดปกตินะ แล้วก็มีโหมดสปอร์ตนะ เนี่ยค่ะ เวลาเราปรับก็หมุนตรงนี้เนาะ แล้วก็โหมดถนนลื่นนะคะ แล้วก็มีโหมดโคลนร่องนะคะ เวลาเราใช้ลุยทรายต่างๆเนี้ย เวลาเราปรับเปลี่ยนโหมดแต่ละโหมดเนี่ยเขาก็จะปรับเป็นขับเคลื่อน4ล้อให้ โหมดไหนที่จะต้องใช้ขับเคลื่อน4ล้อเขาก็จะปรับให้ออโต้เลยทีเดียวค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็ยังมีโหมดทรายค่ะ มีโหมดบาฮานะคะ แล้วก็จะมีโหมดไต่โขดหินด้วยนั่นเองค่ะ ถ้าโหมดไต่โขดหินเขาก็จะปรับเป็นขับเคลื่อน4ล้อแบบ four low นะคะ โดยที่เรา ให้ใช้เกียร์ N นะคะ เดี๋ยวเราปรับไปเป็นโหมดปกติเนาะ มีปุ่ม ปรับอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็เกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์ e-shifter นะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะ สามารถ ใช้ตัวระบบช่วยจอดเข้าซอง จอดเทียบข้างได้ด้วยนะคะ มี wireless charger ให้นะคะ แล้วก็ มีสายเสียบ USB กับ Type C ตรงนี้นะคะ นี่มีตัวเปิด คอนโซลตรงนี้ คอนโซลตรงนี้เขาก็จะเป็นออกแบบดีไซน์มาที่ต่างจากตัว Ranger นะคะ เขาก็จะมีความเป็นหนังที่นุ่มนะคะ แบบเป็นสไตล์หนังเป็น Alcantara อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ดีไซน์ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็บนพวงมาลัยเขาก็จะเป็นพวงมาลัยหนังนะคะ แล้วก็เดินด้ายด้วยสีแดงนะคะ ตรงนี้ก็จะออกแบบดีไซน์มาเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังที่นุ่ม ขับสบายนะคะ จับกระชับมือนะคะ แล้วก็มีจุดแดงตรงนี้เอาไว้เวลาแบบเราใช้ขับเคลื่อน4ล้อแล้วเราสามารถต้องดูโหมดตรงนี้ได้นะคะ เป็นจุดกึ่งกลางของการขับรถนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจ Raptor เนาะก็สามารถติดต่อเนี่ยมาได้ทางช่องทาง YouTube นะคะ TikTok ก็กดไลค์ กด TikTok ก็เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์สำหรับ YouTube นะคะ ก็ เนแนบลิงก์ไลน์ไว้อยู่ด้านข้างนะคะ ด้านล่างก็จะมีสามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถาม ข้อมูลการติดต่อแล้วก็โปรโมชั่นได้นะคะ โอเคสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะมาในราคา 1,779,000 บาท เป็นสีเทาแลมโบนั่นเองค่ะ ซึ่งคันนี้ก็มีโปรโมชั่นมากมายให้ลูกค้าได้เลือกชมแล้วก็ชอบแบบไหนก็ทักเนเข้ามานะคะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ